เอ ไอ เอส บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัด ความเป็นมา บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัด มหาชน หรือ เอ ไอ เอส ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลไลท์ ด้วยการดำเนินธุรกิจหลัก สาม ธุรกิจ ได้แก่ บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และบริการดิจิทัลคอนเทนต์ เอ ไอ เอส ในฐานะผู้นำด้านการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศไทย มีส่วนแบ่งทางการตลาดเชิงรายได้อยู่ที่ประมาณร้อยละ ห้าสิบ และมีผู้ใช้บริการจำนวน สี่สิบเอ็ด ล้านรายทั่วประเทศ เอ ไอ เอส ได้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่มาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบหก ปี โดยรายได้จากบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ยังคงเป็นรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัท และด้วยคลื่นความถี่ที่ เอ ไอ เอส ถือครองในปัจจุบัน จึงสามารถทำให้โครงข่ายที่มีคุณภาพทางเทคโนโลยี สองจี สามจี และ สี่จี ตลอดจนบริการคุณภาพอื่น ๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำสร้างสรรค์ตลาดการสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทย และมุ่งหมายที่จะเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับสูงสุด พันธกิจ เอ ไอ เอส มุ่งมั่นที่จะส่งมอบบริการที่เหนือกว่า และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ๆ ด้วยความรับผิดชอบที่ส่งเสริมการดำเนินชีวิตประจำวัน และเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบธุรกิจของผู้ใช้บริการให้ดีขึ้น ลักษณะการประกอบกิจการ บริษัท เอ ไอ เอส ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลไลท์ ด้วยการดำเนินธุรกิจหลัก สาม ธุรกิจได้แก่ บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และบริการดิจิทัลคอนเทนต์ ธุรกิจหลักของ เอ ไอ เอส คือ ธุรกิจดิจิทัลคอนเทนต์ ซึ่งการก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจยุคดิจิทัล ทำให้ เอ ไอ เอส ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลไลท์ ได้มีการคิดค้นและพัฒนาดิจิทัลคอนเทนต์และบริการต่างๆให้แก่ลูกค้า ผลงานผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น บริการโครงข่ายที่มีคุณภาพทางเทคโนโลยี สองจี สามจี และ สี่จี ตลอดจนบริการคุณภาพอื่นๆของประชากรไทย การให้บริการด้านดิจิทัลไลท์ ดิจิทัลคอนเทนต์ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และ เอ ไอ เอส ยังให้บริการอื่นๆ
การจัดสวัสดิการที่โดดเด่นของบริษัท เอ ไอ เอส หนึ่ง โบนัส เบี้ยเลี้ยงและค่าตอบแทน สอง โปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปี สาม การประกันสุขภาพ สี่ ประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุ ห้องพยาบาลพร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและนักกายภาพบำบัด ห้า ห้องสมุด เงินพิเศษในโอกาสต่างๆ เช่น เงินช่วยเหลืองานสมรส เงินช่วยเหลืองานมรณกรรมสำหรับพนักงานและครอบครัว หก เงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เจ็ด เงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน แปด ทุนการศึกษาแก่พนักงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ และทุนการศึกษาสำหรับบุตรของพนักงาน ของที่ระลึกเกษียณอายุงาน และการฉีดวัคซีนชนิดต่าง ๆ ให้กับพนักงาน
ถอดบทเรียนนำมาปรับใช้ในสำนักงานภาครัฐ ภาครัฐสามารถนำการจัดสวัสดิการตามแบบของบริษัท เอ ไอ เอส คือมีระบบเงินช่วยเหลือพนักงาน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพนักงานที่ประสบปัญหาต่างๆ รวมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องมีการนำงานมาทำที่บ้าน หยุดพักงานหรือว่างงาน และมีการจัดหาวัคซีนชนิดต่างๆมาฉีดให้กับพนักงาน และมีการช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ตและค่าโทรศัพท์ต่างๆ หน่วยงานควรมีการจัดการเรื่องแอปพลิเคชันบนมือถือให้กับพนักงาน การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เครื่องงานของหน่วยงานเข้ากับเครื่องโทรศัพท์พนักงานในการทำงานที่บ้านให้ได้เพิ่มมากขึ้น